สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีเรื่องความสนุกแล้วก็ความปังของการ cast งานวันนี้ วันนี้เราไป cast งานโฆษณาตัวหนึ่งมา บ้านเราอยู่แจ้งวัฒนะ 14 แล้วก็ไป cast ที่ซอยประดิษฐ์มนูธรรม 2 เอาค่าว่าเราไปกับแจ้งวัฒนะ 14 กับซอยประดิษฐ์มนูธรรม 2 เนี่ย 4 รอบ เสียค่ารถทั้งหมด 500 บาท แท็กซี่เอยวินมอไซค์เอยแกร็บวินเอยแล้วก็ขาไปเนี่ยเราไปด้วยรถมอไซค์ของเรานะทุกคน แบบสับคันนี้ปุ๊บ เสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยเรา cast งานเสร็จเรียบร้อยอะเราทำกุญแจรถหาย เราก็เลยต้องแบบกลับไปเอากุญแจรถที่บ้านแล้วก็กลับมาเอารถที่ประดิษฐ์มนุธรรมแล้วก็ขับรถกลับบ้านตอนนี้คือแวะปั๊มอยู่ใช่ปะทีนี้เราขับรถออกมาได้ประมาณ100 เมตร ไม่เกินด้วยอะเราเจอกุญแจรถเราจ้ะ เนี่ยพวกหล่อนกุญแจรถมันเสียบอยู่อย่างเงี้ย ตั้งนานแล้วตั้งแต่กูไปถึงที่ cast งานแล้ว เนี่ยแล้วพอขับรถออกมาปุ๊บเสียค่ารถ500 บาทกูเจอกันเลยกุญแจ เราไม่ได้โง่ กุญแจมันแค่อยู่ผิดที่ อยู่ผิดที่เพราะใคร อยู่ผิดที่เพราะกูค่ะฝากไว้ให้คิดเท่านี้สวัสดีค่ะ